เห็นเห็นนี่ว่าแม่นขนมเนาะโอ้ยข่อยงืด
งาม ยัน
ข่อย
เราเอารถเราเอารถมามาเฮ็ดเป็นเฮียนแม่นบ่ฮะเราเอารถมาเฮ็ดเป็นเฮียนแม่น มุงหลังคาขึ้นแล้ว
หกล้อครับแก หกล้อครับแก
เจ้าของ บริษัทปูนบ่ได้ดิ ที่ที่กับแม่นได้นั่นน่ะพี่น้องปั๊ม
นี่ฟาร์มไก่เนี่ยราคาหลายล้านตัวเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไป สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ขณะนี้ทีมงานเฮา เดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้อง นี่ทีมงานเดินทางมาถึงแล้วครับ สถานที่ทำการแสดงขึ้นนี่ครับ บ้านกุดแฮครับ อำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธรครับ เดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วฮะ คนป่า ข่อยว่าย่างเบิดมือละมือนี่ข่อยว่า อีหลีถ้าเบิ่งลวด <laughs> เขาเอิ้นอีหยังเกาะแมงใหม่ดิ ฮะ ถามหายังบ่ ถามหายังพ่อใหญ่เต็มถามหาไอ้เสี้ยนนี่
เบิ่งไงนี่
พี่แม่สวัสดีครับ
ไปเบิ่งหลังบ้านแม่อยู่บ่ไปไปไล่สดพ่อ
หลังบ้านสิเป
เต็มเลยินี่น้ำรอขางเงือนนี่
ด
นอน
อีหยังครับ
หรือคนงาน
หางเครื่องเลยเนาะ
หางเครื่องอ๋อพื้นที่พักครับ
จ้า
ต้นใบกระท่อมมาหน่อย
อืม
มาแล้วหยิบกินรอด เด็ดกิน จ้า
เพิ่นให้
เด็ดกินเลยจ้า
ด้านหลังบ้านนะครับบ้านหลังบ้านใหญ่นะครับ เป็นทางเครื่องแดนเซอร์อาจารย์นักดนตรีพักอยู่ด้านหลังนะครับ ครับเจ้าของพื้นที่
เห็นแต่เห็นแต่อยู่ในอันนั้น
ในเห็นแต่ใน
บ่เห็นตัวจริงจักเทื่อ
ในยูทูบ
แต่อยู่ในโทรศัพท์บ่แม่
บัดนี้
แม่เห็นแต่ในโทรศัพท์
อีแม่กับเอฟ ซี ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพื่อนบ่
ว้าย ตั้งแต่มื้อเกิดพุ่นเนาะ
พูดน่ะ
ตั้งแต่มื้อเกิดพู้นนะ <laughs>
ตั้งแต่ แต่มื้อเกิดใหม่ๆไปหาไผก็บ่มีผู้เอา
เริ่มเห็นมือแรกบ่ได้บัดนี้ เนาะ
พ่อใหญ่โจเอาล่ะจั่งได้
อืมยังว่าขันเว้าขันเว้าบ่ได้มันน้ำตามันไหล
แม่นก็นั่นแหละ
แม่นครับ ก็สิ
แต่ว่าจะเป็นบ้าติเจ้าว่าบ่ได้เจ้าก็ได้
ก็สิพร้อมๆกันแหละเนาะ
หนูเห็นเพิ่น
มาปุ๊บคนก็ติดตามครับ
โอ้ย
ก็คือกันครับบอลก็ตั้งแต่มื้อมาแจ้งเกิดกับวงใหม่ๆนะครับ
แม่ได้จับเลย เห็นแต่ผู้
เห็น
บอลก็
อื่นจับ
แม่แม่เขาเจ้า
ติดตามมาเนาะ
เออ
จับ
จนได้มาร่วมงาน
โอ้ยบ่ขนคิงลูกแม่เว้าแล้วก็ลูกก็
แม่น
ได้มาเป็น
นี่น้อยๆบ่แต่กี้
ลูกทีมนะครับ
กี้นางสิเอาอิหยังบังไว้จังซี่
แม่น อืม
อืมหลังๆมันนี่ยกโซ่แล้ว
เออมาเฮ็ดเฮ็ดเคลียร์ใส่หมู่ดีอันน้อยๆเพิ่น
อืม
เอ้ยเหียบกันยิก
เอก เอ
แต่ยังว่ายังว่า
เอกลักษณ์ประจำตัวครับ
กางเต็นท์อยู่โลดเด้อนี่ในนี่ล่ะ
ครับ
มันตัดหญ้าบ่ทันมันฝน
กางเต็นท์ได้พักได้
ว่าบ่ต้องตัดดอกแม่มันนั่นแล้ว
กางอยู่โลด
พอหยุดว่ามักหม่องอุ๋งอิ๋งมาเนี่ยคือ คือจังใดก็
ว่าจะให้เจ้าภาพเพิ่นมาประสานกับแม่ทั้งนี้ว่า
เอาให้มันได้จั่งซี้แหมพ่อบ่มีตื่นมีอิหยังประยุทธ์ว่า
ห้องน้ำห่าน
อยู่นี่มีห้องนึงอยู่ในนี้
หมอลำหาหยังเข่ามันเถียนสกปรกเนาะ
จ้ะ
อันน้านั่นอยู่นี่กับมีห้องน้ำ
ต้องรอเจ้าภาพมาประสานนะครับด้านหลัง เพราะว่ามีห้องน้ำห้องน้ำเดียวนะครับห้องเดียวเลยที่เหลือจะเป็นก๊อกน้ำซะส่วนใหญ่นะครับ
ว่าท่านเห็นกัน
อาบน้ำอาบท่า ฮะ
มันยังอ้วน
แล่นไป
เราออกมาก่อนเฮาเราก็เรียนที่เขาน้องกรุงศรีเนาะกลับขึ้นมาว่ะ
แล่น แล่นไปหยังหนองกรุงศรี
บ่รู้ว่าจับ จี พี เอส เพิ่นว่า
ฮะเฮ้ย
เขาน้องทีก็ได้
เขาหนองกรุงศรีมันก็อ้อมไปพุ่นนะ
มันอ้อม
ฮะเขาน้องทีก็ได้
น้องกรุงศรีเขากาฬสินธุ์พุ่น
พูดแล้วมันสิอ้อมไป
แล่นได้มันก็อ้อมอยู่
มันอ้อมแต่ได้อยู่
เข้าไปกันแล้วสิ
มันสิอ้อมไปสะพานเทพสุดาพู้นแหล้ว
เขาน้องกรุงศรีก็ต้องเข้ากาฬสินธุ์
เข้าไปอ่ะ
กาฬสินธุ์ก็แล่นออกมาทางเก่านี่
เขาไปอ่ะเขาออกอันเขาน้องกรุงศรีออกสายจะออกสายจะขันก็เข้าสมเด็จออก
สรุปว่าได้แม่นบ่ครับ
สอดผิวเลยอ่ะ
มันสอดอยู่แต่ว่ามันสิมายากอยู่เมื่อบ่ดีนี่ ทางน้อยๆอ่ะ ลำบาก เคยเรียนแล้ว ทางยาก เพิ่นสิหันมาทางไหน
เดี๋ยวรอ
ยังรอกัน
บ้านออกนอกละ
ไอ้บ่
นานๆไปพุ่นเนาะ
วนกลับไปอัน บ่ต้องวนกลับไป ออกก็ลาดตรงไปเลยลาดตรงมา
ขึ้นน้ำแต่นี่แหละครับฟาร์มไก่ชนครับไก่ชน
เอาเรียนไป
ไก่ตีครับราคาแพงครับ เจอเครื่องเสียงเบสกระแทกนี่อุ้ยอยู่ได้บ่พี่น้อง ย่างโหลดคลิปถ่ายคลิป บ่ทันได้ดับเครื่องรถครับ ย้านบ่ทัน ตอนนี้ยังบ่ทันรู้นะครับน่าจะหันออกนอกนะครับนี่ครับเป็น น่าจะหันหน้าออกนอกนะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งทางที่เป็นด้านหลังก็ หันหน้าออกทางนะครับต้องรอว่าเพิ่นสิเอาแบบใดนะครับ คือจั่งได้ยินว่าสิย้ายสถานที่หรือจั่งใดบ่น่าย้ายดอกครับผมว่าพื้นที่ตรงนี้ได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะฟาร์มไก่ชนเพิ่น ด้านในเป็นฟาร์มไก่ชน นะครับ ถ้าเจอเสียงเบสเสียงดนตรีกระแทกเข้าไปนี่โอ้โห ตื่นเบิดแล้วไก่ผมว่า รถเวทีสองคันครับรถเวทีสองคัน รถลำโพงหนึ่งคันรถไฟหนึ่งคันมาถึงแล้วครับตอนนี้เหลือ รถลำโพงอีกหนึ่งคันครับแล้วก็รถทัดเป็นรถเวทีนะครับ เหลือสองคันครับยังมาบ่ฮอด รถฉากรถรถฉากรถประดับมาฮอดแล้วครับรถลังรถจอก็มาฮอดหนึ่งคันครับกำลังทยอยเดินทางกันมาเรื่อยๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งมาฮอดค่ะ เพิ่งมาถึงเลยค่ะ เอฟ ซี คิดฮอดเด้อค่ะคิดฮอดเด้อ จะเริ่มตั้งเวทีแล้วรอแป๊บหนึ่งก่อนรอพ่อใหญ่ยุทธมาวัดให้ก่อนเนี่ย
ปากหวานเนี่ย ปากหวานเนี่ยเว้า
ได้กาแฟมากินละค่ะ
ปากหวานปากเป็นปากเป็นพี่น้อง
เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง ต้องสู้สู้ค่ะ
สู้อยู่แล้วแหล้วเนาะ
ค่ะสู้ค่ะ สู้
โอ้ดาราบ่ไปดอกบ่ไปหาดอกดารา อืม เออใกล้บ้านเพิ่น ใกล้บ้านใกล้ซองเพิ่นครับ เออ เออเต็มเต็มแล้วครับ เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะ นั่นล่ะครับตาม
จับไปจับมาอยู่แข็งอยู่เนี่ย
ช่วงช่วงนี้ก็สิเป็นจังซี่ล่ะเขามาทีมนี้ปุ๊บก็สิเป็นปวงๆแหน่จักหน่อยจากคนดีๆนะครับ
แต่แต่กี้ก็บ่ปวงปานใดดอกแต่ผมมานี่แฮ่งปวงเข้าไปอีก
แม่นครับ อืม
เดี๋ยว
แต่กี้นี่ก็แต่กี้เป็นคนดีๆเลยครับพอมาฮอดปุ๊บเขามาในร่มไม้ชายคาแป๊บเดียวครับพี่น้องเริ่ม
หมอลำ
<laughs>
เป็นอยู่สองอย่าง มันมา แม่นครับบ่เป็นบ้าก็เป็นกระเทยมานำหมอลำ
เออ จากจากได้เมียก็สิเอาผัวว่าเถาะ
แม่นนี่เกี่ยวว่า
โอ
โอ้ยเสียใจครับผมขี้กับผมมีกับเมียก่อนหมู่แล้ว
้
ยินเถียวเมียหรือเถียวผัวนี่ก็
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ม่วนๆครับเบิ่งพาเบิ่งสถานที่เบิ่ง ก็เดี๋ยวรอมาวัดสถานที่ครับตั้งเวทีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ